คุจะเดิกันจะตัชาเชิดก็มนอนเดี pan, ๋ยวพุ่มก็ไม่นอนละน้องก็หัวใจงงชางงชางงชาหัวใจเลี้ยงอืมฮ่าฮ่ได้จะให้คนที่เขาเลี้ยงนายจะให้คนที่นาปั๊หรือเลี้ยงกูปั๊หรือกู cái tin tay không ra ừ, không cái hôm qua hôm không hôm qua không qua hôm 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 <laughs> <laughs> hey, yeah. Mắt này mùi mì cực chị cảo mì tu. Cực nói tu lắm một tóc. E con người gosham mì năm mặt to lòe. Móng nít tư chiến cho. Có bọn tìa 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 tìa

chỗ ăn tin gì nhiều anyway, rồi lỗ à nhưng có đi thử gì nhá nhá Dạ lấy cái đẹp ở nhà già mình ta lấy cái nhà già cái nhà già ở này vậy tôi tên gì nè là căng này à này à Dạ tên gì luôn nè nên là nó tự nên là thích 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 thích

sao bây giờ đến bóng nắng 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 đi nắng nắng Những chương như vậy. Những chương như vậy. Những bé à? vậy. Những chương như là Những chương như vậy. Những chương như vậy. Những chương như vậy

帅。

Ch Gewot Kew Gew Вас Schools called by their family handle We used to

ไปแล้วแม่ม่แ่เาชิ้นใหญ่ใหญ่ในชิ้น่น่เลยนอนย่ในทฮะนี่ถ้าเราเวย้นนี้นะเวนอนี้เราจะเจ็บคือดผมขานพี่มบอกจต้งว่ามันหักนก็เีเลยจิ้มที่มีกรองกระองง่เเออ้ว่ะว่า้าต้น้งหน้าตนเสือเราขอี่มาเอย่างเออเนาะ

ป้อมันนี่แหละแล้วยืแล้วยนเดอาขากรมี่ีงข้าไวห็เอาขม้จิง่จิงไม่เอะิยไว้เอยืนยืนบุฟเฟตยืดชุดสว้สไมสด่ีวะสวนู้นนี่นี่ีตีช้างนีนี่นีอสนดีเลยดีกวาตั้งถ้าอารมณ์ไม่สูดขึ้นไดสูดขึ้นได เนนวิธีย่างกับไม้ทำเท้าวิธีย่างกับไม้ทำเท้าปุ๊บนี่ขาตังนี่เนาะขาตั้นี่จ้าเป็นเบิ้ลเ็มจดูในท่าเนี้เจะขึ้นดิ้นไปเนี่ยเนี้เินไปนา่กับไม้ทำเท้าดีสัีสัิมเล้นเนาะเวลาจะส้างก็เห็นี้นี่มา แลัวนี้ก็โคตี่ไ้สแม่งนั่นแต่ว่าตัวตัอสี้วยคนซื้อก็ต้องไม่ง่ายกับวันนี้ผู้นั่งก็ได้ง่ายับนี้สุันแล้วเออนียแล้วต้ยักขาเนาะขาดีไหมวันเจ้าที่นั่งจะต้องคตรลอจะตงนั่งถ้าวัานั่งกลับวันนี้เลล้มเลยอ่ะอ่ะลองก่อนตเด่อสองวไม เอาถุงปาจ้าก่อนที่เอานี่หน้าเจ้าให้เอาไม้กับขาที่ไปพบกันฟังไหมใบหน้าขึ้นกันไหเพื่อนทำอีกบ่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 ล้มเลยแล้วนั่นน่ะเออเอาอีกอันนี้น่ะออออออเออตามคืนเด้อคืนดี้เด้อเออนี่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 แม่เจ้าเยวบุเข้าเจออันนี้น่ะมาถอยกลับก่อนถอยกลับก่อนบุกฟ้านังเลย เช่ไหมเช่ไหมใช่ไหมเอที่ฮอตเช่นไหมเ่นหมมาเี่นัห่บ้านเออแม่ทาอิที่เายัเจอตอนนี้เรายังบเข้าเจอนี่เจ้าบุ้งดีใช่ยังบุคคลเจอซื่อๆจาไปได้อยู่ดอันนี้เป็นข่าวบุ้งดีเรื่องเกินเจบเนาะอันนี้เป็นข่าวบุงนี เจ้าจึงอย่างนีไปเลยค่ะเบื้งนี้เจ้าเห็นอันี้ไม้นี่เบื้องน้อันนี้ไหลเจ้าลงเลยต้องสั่งนี้แล้วไม้กับขานี่เจ้าต้องไปอันนี้นี่บอให้เอาไม้ไปตรงนี้เอ็นนี้เจ้าลลกให้ปมาเียวันาวเหียวข้าวเหนียวข้านียข้าเหนียว้าเหนียวจ้าวเหนียวข้าเนียวข้าเหยว้น้า้

ก็จอดไก็อิจฉาอดกนเก็หมนันอก็ติามน้องะันและแล้วพอไปยกไปไหนตบอกเขาอยเอ็นดวีดีโอละ